สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็มาแล้วนะคะในเรื่องของการทำนายดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ปี 2563 นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายความรักสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์นะคะ ตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รับชมได้จะมีช่วงเวลาวันเกิดอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็คลิกดูเอาละกันเนาะ มาดูกันค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โดยสถานการณ์ของความรักของพวกคุณนะคะ ในเดือนสุดท้ายของปีนะคะ เริ่มต้นกันได้เลยค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ Four of Wands นะคะ 4 ไม้เท้า 2 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไพ่ The Emperor Wheel of Fortune นะคะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Three of Pentacles 3 เหรียญ The Tower นะคะ Seven of Cups ไพ่ Strength และ Outcome ของคุณนะคะ เป็นไพ่ King of Cups ขึ้นมา พระราชาถือถ้วย ในตรงนี้มีไพ่ที่อยู่ใน Major Arcana นะคะ มี The Emperor The Tower นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา ไพ่ Strength ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าจักรวาลกำลังจะปัดเป่า เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณ อะไรที่มันไม่ใช่ได้เวลาที่จะถูกเคลียร์นะคะ ให้เมนเทนเหลือแต่สิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวตนจิตวิญญาณนะคะ ตรงกลางของคุณเป็น4ไม้เท้า ไพ่หมายเลข4หมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น สิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ ในภาวะจิตใจของชาวราศีกุมลัคนากุมตอนนี้เข้มแข็งมากๆ ไพ่ Strength เกิดขึ้น ไพ่ The Emperor มานะคะ หมายเลข4เนาะ แล้วก็ Four of Wands 4ไม้เท้านะคะ ความมั่นคงมากๆ คุณค่อนข้างมีจุดยืนของตัวเองชัดเจน และหลายท่านนะคะ เป็นคนที่เรียกว่ามีสติกับความรักพอสมควร ไม่ตีโพยตีพายนะคะ อาจจะเป็นคนคนใหม่และจากที่เมื่อก่อนนะคะ เจออะไรที่สถานการณ์ที่ คุณไม่สามารถ control ได้เลย The Tower คือการทะเลาะเบาะแว้ง คือการแตกหักหรือว่ามีคนที่ไม่หวังดีคอยทำให้คุณนะคะหัวเสีย หัวร้อนอยู่ตลอดเวลา มองย้อนกลับไปเรื่องราวในอดีตบ้าง ถ้าสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุม Wheel of Fortune กับ Queen of Cups คุณอาจจะเคยตกอยู่ในห้วงของความรักหรือเจอใครสักคนหนึ่งที่ดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น รู้สึกดี แล้วอยากจะศึกษาดูใจกับคนคนนี้นะคะ อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อให้ดีที่สุด มองเน้นในเรื่องของการสร้างครอบครัว ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงปึกแผ่น หรือว่าการเป็น อาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการร่วมกันก็ได้เป็นสองไม้เท้าเกิดร่วมด้วยสองไม้เท้าคือคนที่เป็นคู่คิดคู่ปรึกษาคู่ชีวิตนะคะแต่หลายๆอย่างมันไม่เป็นดั่งใจของชาวราศีกุมลัคนากุมเพราะเจ็ดถ้วยเข้ามาในตำแหน่งของบ้านในตำแหน่งของญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับสถานที่ทำงานเนี่ยซึ่งที่ดูแล้วนะคะมีบุคคลที่เป็นมือที่สามหมายถึงว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ชู้สาวนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นเครือญาติอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่เข้ามาสร้างความแตกแยกให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมได้อย่างมากเลยทีเดียวทำให้คุณหัวเสียได้นะคะแล้วพยายามที่จะทำให้คุณนะคะไม่สมหวังกับความรัก แต่ว่าทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่คุณค่อนข้างเข้มแข็งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณเรียนรู้ที่จะรับมือได้นะคะความเป็นสองไม้เท้าจริงๆถามว่าคุณชอบคนนี้คนนี้ไหมคุณรักไหมรักนะคะรักคู่ของคุณมากๆนะแต่ด้วยความมีศักดิ์ศรีความมีทิฐิในตัวเองค่อนข้างสูงคุณอาจจะคบอยู่กับชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะคะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้หรือว่าดูเป็นคนที่ เขาเรียกเนื้อหอมมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเพราะว่า Seven of Cups คือมันมีอะไรที่คลุมเครืออยู่คนคนนี้อาจจะมีความเกี่ยวพันหรืออาจจะถูกใครคนใดคนหนึ่งเขาหึงหวงตัวแฟนของคุณอยู่นะคะกรณีในเรื่องของการทะเลาะวิวาท การประจานการพยายามทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเสียหายเสียชื่อเสียงเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะคะแต่คุณยืนหยัดมากนะคะที่จะต่อสู้กับสิ่งไม่ดีด้วยใช้ความนิ่งใช้สติ สยบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไพ่สามเหรียญคือการหันหน้ามาคุยปณีประนอมเจรจาหลังจากที่มีการแตกหักกันครั้งใหญ่นะคะในความสัมพันธ์พวกคุณอาจจะมีเรื่องงานเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอยู่หรือว่าซื้อบ้านทรัพย์สมบัติอสังหาบางอย่างด้วยกันสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้มีหลักฐานมีเอกสารทางราชการ The Emperor เกิดขึ้นเนาะเพราะนั้นตัวคุณนะคะอาจจะจบในแค่ทางความรู้สึกแต่บางอย่าง สิ่งที่มันจับต้องได้คือในเรื่องของทรัพย์สินมรดกต่างๆมันยังอยู่เพราะนั้นความเป็น Three of Pentacles นะคะ หลายๆท่านจะมีการประนีประนอมหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะกันครั้งใหญ่มากๆและเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะแล้วก็มีเรื่องของบุคคลภายนอกมาเกี่ยวคือหมายถึงคนในครอบครัวนะคะ ในความรักของพวกคุณจะเดินหน้าไปได้ยังไงบ้างนะคะจริงๆเนี่ยตัวคุณเหมือนคนแข็งนอกอ่อนในนะคะภายนอกดูเข้มแข็งดูสตรองมากแต่ลึกๆคุณก็มีความกังวลคุณก็เครียดคุณก็หวั่นนะคะความรักคือเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลกับชาวราศีกุมค่อนข้างเยอะนะคะแล้วคนคนนี้คือคนที่คุณอยากจะวางชีวิตร่วมด้วยกับเขานะคะอยากจะเดินหน้าไปด้วยกันให้ได้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะปัญหาบางอย่างนะคะอาจจะถูกเคลียร์ออกไปให้เหลือแต่ความเข้าใจตรงกันหลังจากที่มีการประนีประนอมหรือว่ายืนหยัดที่จะอยู่ด้วยกันต่อให้ได้นะคะ พยายามลดความมีทิฐิลงหน่อยนะคะ หลายๆทั้งสองคนนะคะอาจจะเป็นทั้งตัวคุณและคู่รักทั้งคู่คือมีอีโก้ต่อกันสูงมากๆ ลดตรงนี้ลงนะคะ ถอยออกมาคนละ1ก้าวแล้วเลือกที่จะพูดคุยนะคะ ปรึกษาหารือกันในการที่จะทำให้ความรักของพวกคุณนะคะ มันอบอุ่นและสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ควรจะใส่ใจนะคะ ความเป็น King of Cup คือการใส่ใจกันประนีประนอม พิถีพิถันกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูความรู้สึกของคู่รักของคุณค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นไพ่ The World เกิดขึ้น ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ Six of Pentacles คนคนนี้เป็นคนขยันทำงานเก่งมากๆนะคะ รักในความก้าวหน้าเป็นที่สุดเลย เขาชอบเรียกร้องความสนใจนะ การเรียกร้องความสนใจของเขาก็ดูมีชั้นเชิงด้วย เป็นคนที่ทำอะไรแบบเขาจะวางแผนอยู่เสมอนะคะ พูดน้อยนะคะ เป็นคนนิ่งๆแต่มักจะทำอะไรแบบเสมอต้นเสมอปลาย ลักษณะของเขาแล้วไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือความรักที่อ่อนโยน การดูแลเอาใจใส่กันให้แบบให้ถึงความรู้สึกกันแบบสุดๆ แต่กับคนคนนี้นะคะ คู่รักของคุณก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่จริตของเขา The Emperor คือดูเป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้นำสูง ดูภูมิฐานมากๆ แล้วเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะคิดอยู่ในหัวก่อน ถ้าไม่แน่ใจ ถ้าไม่ชัวร์เขาจะไม่พูดออกมานะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่โรแมนติกอะไร แต่เขาก็รักคุณจริงๆนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือลดอัตราตัวตนของตัวเองลงนะคะ แล้วก็ประนีประนอมเอาใจใส่กันให้มากขึ้น ความรักของพวกคุณต่อจากนี้มันจะเป็นความรักที่มั่นคงมากๆ จะไม่สะทกสะท้านกับสิ่งแวดล้อมภายนอก ใครก็จะมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้แล้ว เพราะคุณได้เรียนรู้และจะอุดรอยรั่วตรงนั้นได้แล้วนะคะ มันมีแต่ความแข็งแกร่งแล้วนะคะ เรียกว่าหมดทุกข์หมดโศก เหลือแต่ความรักความเข้าใจต่อกัน ถ้าคนเรามันเป็นคู่กันนะคะ ต่อให้เจออุปสรรคใหญ่แค่ไหน แต่ถ้ายิ่งเจออุปสรรคก็ยิ่งรักกันน่ะ แสดงว่าพวกคุณก็ยังเป็นคู่ที่ดีต่อกัน แต่ถ้าเจออุปสรรคใหญ่ๆ แล้วยิ่งเจอยิ่งเห็นธาตุแท้ตัวตนของคนคนนั้น คุณก็ถือว่ามันเป็นลักษณะของคู่เวรคู่กรรมนะคะ อาจจะยุติกัน เร็วๆนี้ก็ได้ ทีนี้ดูจากความรักแล้วถามว่านอกจากคนในครอบครัวแล้วมีมือที่3อย่างอื่นร่วมด้วยไหมอาจจะเกี่ยวกับคนในสถานที่ทำงานใกล้ชิดกันแล้วเกิดความรู้สึกหึงหวงนะคะ มีการวีนกระเจิงเลยหัวร้อนหรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หงุดหงิดง่ายโมโหโทสะพูดอะไรก็ตรงไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะใจเย็นๆ พยายามมองทุกอย่างด้วยเหตุผล อย่าพยายามตัดสินด้วยอารมณ์ อย่าให้อารมณ์นำทางทุกๆเรื่องไม่งั้นจะทำให้คุณค่ะตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมในโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วกับความรัก ส่วนในเรื่องของความรักของคนที่โสดค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวโสด คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะช่วงคนโสดช่วงนี้คือจิตใจเข้มแข็งมากนะคะ เป็นคนที่มีจุดยืนของตัวเองค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเพราะ strength คือคุณเป็นคนที่รักคนยากนะคะ รักยากมาก เวลาใครเข้ามาคุณจะตั้งการ์ดเลย คุณจะมอง คุณจะนิ่ง คุณจะเงียบ แล้วคุณจะมีฟอร์มของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็จะดูว่าคนคนนั้นคู่ควรกับคุณไหมเริ่มจากในเรื่องของการมองในเรื่องของหน้าที่การงานการศึกษาหรือว่า ใช้ทั้งเหตุผลใช้ทั้งความรู้สึกนะคะ ร่วมกันในการตัดสินที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต นะคะ ประสบการณ์ความรักของชาวราศีกุมภ์ ก็เรียกว่าเจ็บมาเยอะนะคะ มักจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนที่เข้ามาหาคุณเพราะด้วยผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝง เข้ามาหาคุณนะคะ ใช้ความใจดี ใช้ความ มีเมตตาความมีน้ำใจของชาวราศีกุมเป็นเครื่องมือนะคะ เข้ามาทำให้คุณน่ะ เหมือนมากอบโกยผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แล้วดูจากความรักสิ่งประสบการณ์ที่ได้เจอนะคะ มันไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในเรื่องของความรัก หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับการสร้างความสัมพันธ์แบบยั่งยืนเลย ส่วนใหญ่มันฉาบฉวยไปหมด สิ่งที่คุณต้องการคืออยากได้ครอบครัว อยากได้การแต่งงาน อยากได้ภาพแห่งการเฉลิมฉลองหรือได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ หรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้มีคนอยู่เคียงข้าง จะเดินทางจะทำอะไรก็แล้วแต่คืออยากมีคู่ชีวิต เป็นคนที่ให้คำแนะนำปรึกษากับคุณได้จริงๆนะคะ แล้ว สิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้นะคะ ดูเป็น The Emperor The Emperor คือความมั่นคง สิ่งที่คุณต้องการคือความเป็นผู้นำ หรือว่าคู่ชีวิตที่ เข้ามาแบบจริงจังกับคุณจริงๆ มีเกณฑ์นะคะ จะเจอชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนจริงจังเล่นใหญ่มากนะคะ เป็นคนที่คิดใหญ่ที่สุดเวลาทำอะไรนะคะ เขาจะเน้นการวางแผนก่อน เป็นชาวต่างประเทศต่างชาติได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างมีบทบาทสำคัญกับงานตรงนั้นมากๆ แล้ว ในการเข้ามาไม่ได้มาจีบตรงๆนะ ผ่านเรื่องงานก่อน หยั่งเชิงผ่านการงานก่อนนะคะ เพื่อให้ชาวราศีกุมลัคนากุมได้แบบแน่ใจนะคะ ว่าเขาดีมากพอหรือเปล่า ทัศนคติเป็นยังไง พวกคุณอาจจะได้พูดคุยกันนะคะ บ้างและปะปรายนะคะ ซึ่งเห็นขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นสัญญาณของเนื้อคู่หรือเปล่า ก็เป็นเนื้อคู่ได้ เป็นเนื้อคู่ลักษณะของคู่สร้างคู่สม แต่ก่อนที่จะได้เจอคนที่ใช่ บอกก่อนนะคะ อารมณ์เหมือนคุณจะต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่า คือเป็นช่วงเวลาจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ คุณอาจจะเลือกไม่ถูกเลย หรือว่า สับสนไปหมดว่า คนนั้นใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม คุณอาจจะมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเองอยู่ตลอด แต่สิ่งที่ใช่ที่สุดให้เน้นในเรื่องของความมั่นคง เน้นในเรื่องของคนที่เขามีเจตนารมณ์ว่า เป้าหมายเดียวกันกับชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ ความรักของคุณนะคะ มันจะแข็งแกร่ง ความรักครั้งใหม่มันจะเป็นความรักที่สมหวังเต็มไปด้วยในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ประนีประนอมหรือว่าเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเจ็บแล้วก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้เรียนรู้ที่จะเจ็บปวด เรียนรู้ที่จะผิดหวัง เพื่อจะได้รู้ว่าต่อจากนี้ความสุขที่แท้จริงที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสด ขอดูเพิ่มให้อีกนิดนึงเป็นกำลังใจให้ คนโสดชาวกุมลัคนากุมนะคะ Seven of Cups เนาะเจ็บมาเยอะมาก ความรู้สึกพวกนั้นนะคะ แม้ว่าเวลาจะผ่านมาแล้ว ยังติดอยู่ในใจยังติดอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ ความเจ็บปวด แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณจบจากเรื่องที่มันคลุมเครือ เรื่องที่มันไม่ดีหรือว่าคนที่เขาไม่ให้คุณค่ากับคุณจริง ๆ หรือคนที่เขาดูถูก ดูหมิ่นดูแคลนคุณนะคะ จงถอยออกมา เพราะมีอะไรที่เขาเลอค่าที่สุดนะเขารอคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของการสร้างทุกอย่างนะคะ เป็นลักษณะของจักรวาลคัดสรรจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรให้กับคุณจริง ๆ แต่อุปสรรคคือการถูกเหนี่ยวรั้งทางความรู้สึกการสับสน หรือว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางวันก็ตัดใจได้ บางวันก็ตัดไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ให้ตัวเองมีสมาธิ แล้วความรักที่ดี ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามอย่างต่อเนื่อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนาะแล้วก็ได้เจอคนที่รักคุณจริง ๆ ค่ะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำนายดวงรายปีเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว จะมีคอนแทคอยู่ด้านล่างติดต่อสอบถามได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ